เอาสบายดีหมู่คู่ทาง Facebook และ YouTube คือเก่าเนาะมาพบกับช่องของเฮาอีกเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องทำใจ channel เนาะมื้อนี้เฮาผู้ดีเฮาสั่งเครื่องของใช้เนาะมาแต่ไทยเนาะผู้ดีได้หาคนไปเอามาเมื่อกี้นี้แล้วเฮาสิมาแกะกล่องให้เบิ่งเลยเนาะว่าสิตรงบ่เพอทางห้างเพิ่นบอกว่าก่อนจะอ่าเอาไปนำใช้หรือว่าหยังต้องได้แกะก่อนให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะเอามาเบิ่งนำกันเลยว่าเป็นจังไดเนาะว่ามันสิแตกสิหักบ่เพอเพิ่นมีรับประกันเนาะแกะออกมาแล้วครับเนาะมาแล้วนี่นี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้มันเป็นกล่องอ่าใส่เครื่องเนาะใส่เครื่องที่ว่าเอาไว้จับใส่ท้ายรถจักรเราสั่งมาเพื่อว่าช่วงนี้เป็นยามฝนก็เลยว่าสั่งมามาเปิดให้หมู่คู่ได้เบิ่งนำกันเนาะกับทางห้างเพิ่นได้เบิ่งเลย ว่ามันสิตรงปกบ่แล้วมันสิหักสิเพสิแตกหยังบ่เนาะมาเบิ่งสภาพภายนอก สภาพภายนอกนี่เนาะถือว่าปกติเนาะสภาพภายนอกนี่เนาะบ่มีหยังแตกหักเนาะเดี๋ยวเราจะไขเบิ่งด้านในเนาะมันมีกระแจเนาะนี่เนาะกระแจว่าด้านในจะเป็นจังไดเนาะเล่นยังบ่เป็นเด้อเฮ็ดยังบ่เป็นมันสิเป็นจังไดเนาะอ่าโอเค อันนี้เป็นด้านในเนาะสั่งมาแต่ไทยเด้อจากแอป Lazada โดยผ่านทางอันน่ะเพจ Facebook ของบริการขนส่งลาวไทยเพิ่นของห้านอันนั้นเด้อห้านเข้าไม้ขนส่งลาวไทยเด้ออ่า อันนี้น่าจะเป็นจานห้องตัวนี้เนาะจานห้องตัวนี้เนาะได้อุปกรณ์เสริมเพิ่มเนาะนี่เนาะอุปกรณ์ที่ว่าจะไว้จับใส่ในยวงรถเฮากับเหล็กตัวจับนี่เนาะถือว่าบ่แตกบ่หักเนาะเฮาก็บ่ฮู้กันว่านั่นน่ะอันมีหยังแด่เนาะแต่สิ่งแต่สิ่งที่ได้แม่นกล้องนี่แหละเพราะว่าเฮาจะเอามาใส่เอกสารช่วงฤดูฝนเนาะเฮาไปเวียกไปหยังมันมักเปียกถึกฝนถึกหยังเนาะวันนี้ก็สิตอบโจทย์หรือบ่เฮาก็ลองสิลองมาใส่ลองเบิ่งเดี๋ยวเฮาสิเอาเอกสารมาลองใส่ลองเบิ่งเนาะเป็นจังไดเฮาสิมาลองเบิ่งเนาะว่าเอกสารหรือว่าใส่อิหยังได้แด่เนาะว่ามันใส่ได้ประมาณเท่าไหร่เนาะโอ้ได้นี้กระเป๋านี้ได้เลยพอดีเลยปึ๊บแน่ใส่กระเป๋านี้ได้เลยอันนี้เป็นขนาดเซาห้าลิตรเด้อตัวนี้เด้อคุณครู ช่วงฤดูฝนถือว่าตอบโจทย์เนาะผู้ใดสนใจก็ เราสิเอาเพจเพิ่นไว้ให้แล้วก็ลองสั่งเพิ่นมาใส่ลงนี้เราก็สั่ง นำเพิ่น สองสาม เทื่อแล้ว ที่ว่าได้มาเพิ่นก็ก็ ถือว่าตรงปก เพราะเพิ่นมีบริการถ้าว่ามันแตกมันหักเนาะเพิ่นว่า สิรับแทนหั้นนะเพิ่นจะรับผิดชอบให้รับประกันให้ว่าซั่นซะ อืม ถือว่าใช้ได้เนาะเอกสารนี่ใช้ได้เนาะเพราะกระเป๋านั้นของเรามีเอกสารอยู่ในนี่เนาะ เนาะ นี่เอกสารไปเวียกมันมักเปียกเขาใส่ถุงมันปี้ถุงยังไปกับอันนั้นคือเก่าก็เปียกคือเก่านี่เขาใส่แบบนี้เลย โอเคเลยนี่เด้ นี่พอดีเป๊ะเลย ก็ประมาณสามสิบเซนเนาะลงกว้างไปรวมยาวนี่เนาะ สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบห้าเขาสิลองหมวกกันน็อกเบิ่งได้บ่เนาะเนาะ หมวกกันน็อก นี่เป็นแนวใดเนาะ มันมีหลายขนาดเด้อตัวนี้มีแต่ขนาดสิบห้าลิตรเนาะ หมวกกันน็อกนี่ได้บ่บ่ฮู้เนาะ โอ้หมวกกันน็อกนี่บ่ได้เด้อ ซื้อมาใส่เฉพาะเอกสารหรือว่าเครื่องปิกนิก ไปกินข้าวเนาะ ใส่กล่องข้าวกล่องน้ำหรือว่าเนาะอยู่แนวกินเนาะได้ตัวนี้ ประมาณสิบห้าลิตรถ้าใครอยาก ให้มันใส่หมวกกันน็อกได้ต้องซื้อใบใหญ่กว่านี้เนาะขนาดสิบห้าลิตรราคาอาจจะต่างกัน เอาสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีรีวิวแต่ซ้ำนี้เนาะบัดนั้นบัดเฮาไปใส่รถใส่หยังแล้วเฮาจึงรีวิวให้เบิ่งอีกบัดนึง เอาหมู่คู่ภายหลังที่ว่าเฮา ได้ มาลองติดตั้งมันแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่เนาะ เป็นประมาณนี้เลยนี่ ขอโทษหลายๆที่มันจะยากหน่อยนึงเพราะว่าเฮา บ่ฮู้ อันน่ะวิธีเฮ็ดเฮาเฮ็ดไปนั้นก่อนซื่อๆมันก็เลยว่าออกมาแบบ บ่ได้เฮ็ดวิธีให้เบิ่งเดี๋ยวเฮาสิติดแบบใดเนาะนี่เนาะ ก็คือนี่มีตัวกล้องเนาะนี่เนาะ อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้เนาะภาพรวมเนาะ อ่าใส่เอกสารเนาะ ก็คือเล็กที่เขาเจ้าให้มีสองมีสองสองสองแง่งนี่เนาะสองสองเบื้องเนาะกับน็อตนี่สี่ตัวตัวน็อตยาวแบบนี้นี่ เขาก็เอามาหนีบใส่กับยวงหลังตัวจับนี้เนาะ ยวงหลังตัวจับนี่ หนีบใส่ยวงหลังตัวจับนี่แล้วก็ หันน็อตหนีบเข้าให้มันหนีบเข้ากับจานตัวนี้มันตัวที่เขาเห็นน้ำกันอะตอนที่เขารีวิวแรกๆน่ะ กับจานตัวดำหันเนาะ แล้วก็จะเอากล้องตัวนี้มาซุบใส่เนาะ ก็สิติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้เนาะวิธีนำใส่ก็มีได้ที่แล้วเนาะ ติดกระแจแล้วก็เปิดได้เลยนี่ แหม อ่าแล้วเขาเขาก็เอกสารเอาอย่างมาใส่เนาะ เอกสาร รวดเครื่องของเขาเนาะใส่ ใส่แล้วก็ปิดฝาวิธีปิดก็ปึ๊บ ปิดฝาใส่ได้หลายเติบอยู่เนาะซาวห้าลิตรเนาะปึ๊บนี่แล้วก็ล็อก เน้นเข้าแล้วก็บิดกระแจ จึ๊บถอดออกแน่กันฝนกันน้ำกัน ในทุกอย่างเนาะเอา มาฮอดอันนี้ก็กันคลิปรีวิวก็สิเบิดเพียงแต่ส่ำนี้เนาะก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ผมขอบใจหมู่ครูหลายๆที่รับชมจนมาฮอด ตอนนี้เนาะอย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์ทั้ง TikTok และ Facebook อ้าวสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดี